สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ภายหลังจากที่ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ประเทศไทย เคยประกาศเตรียมทำตลาด Tank ห้าร้อย Hybrid เอส ยู วี และ Tank สามร้อย Hybrid เอส ยู วี ไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมา ล่าสุด เกรท วอลล์ มอเตอร์ ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวพร้อมเผยราคาจำหน่าย เอส ยู วี พร้อมกันทั้งสองรุ่นอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เพื่อเน้นเจาะตลาดลูกค้าสายออฟโรดในไทยครับ สำหรับแท้งจากค่าย เกรท วอลล์ มอเตอร์ นั้น ถือว่าเป็นแบรนด์รถ Luxury เอส ยู วี แบรนด์แรกของจีน ซึ่งเป็นซับแบรนด์น้องใหม่ล่าสุด โดยมีทั้งหมด สี่ รุ่นที่เปิดตัวไปแล้ว คือ แท้ง สามร้อย แท้ง ห้าร้อย แท้ง เจ็ดร้อย และแท้ง แปดร้อย ครับ และทาง เกรท วอลล์ มอเตอร์ ประเทศไทย ก็ได้นำสองรุ่นอย่างแท้ง สามร้อย และแท้ง ห้าร้อย มาเรียกกระแสในตลาดรถพรีเมียมกึ่งออฟโรดในประเทศไทยก่อน จากนั้นอาจจะนำรุ่นอื่นตามเข้ามาภายหลังจากนี้ครับ สำหรับ Tank ห้าร้อย Hybrid เอส ยู วี จะเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ระดับพรีเมียม บนแพลตฟอร์มออฟโรดอัจฉริยะ ที่ทรงประสิทธิภาพทั้งด้านพละกำลัง สมรรถนะ และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย โดยที่จะเน้นความบึกบึนแข็งแกร่ง แต่เปลี่ยนไปด้วยความเรียบหรูและดูสง่างาม โดยมีขนาดและมิติของตัวรถที่ใกล้เคียงกับ Ford Everest และ Toyota Fortuner โดยจะมาพร้อมกับห้องโดยสารแบบเจ็ดที่นั่ง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดหนึ่ง ลิตรเทอร์โบ โดยจะให้กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร และเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังรวมสูงสุด สามร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสิบหก นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ ที่สามารถจดจำและปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนได้ โดย Tank ห้าร้อย Hybrid ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนั้น จะมีเลือกหมด สอง รุ่นย่อยครับ คือรุ่น Pro และรุ่น Ultra โดยเคาะราคาจำหน่ายในรุ่น Pro ไว้ที่ สองล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนในรุ่น Ultra ได้เปิดราคาไว้ที่ สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขณะที่ Tank สามร้อย Hybrid ถือว่าเป็นรถยนต์พรีเมียม เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายสำหรับผู้ที่รักการผจญภัย โดยจะมอบความสะดวกสบายและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองครับ โดยที่ Tank สามร้อย Hybrid จะจัดอยู่ในกลุ่ม C Segment เอส ยู วี แต่มีมิติตัวถังที่ดูใหญ่กว่าเล็กน้อย เนื่องจากดีไซน์ที่เน้นไปทางสายออฟโรดมากกว่า และมีขนาดและมิติตัวถังที่ใหญ่กว่าทั้ง Honda ซี อาร์ วี Gen ที่ หก และ Haval เอช ซิกซ์ HEV และ พี เอช อี วี ครับ โดยที่ Tank สามร้อย Hybrid ได้ถูกพัฒนามาจากแพลตฟอร์มแท้งซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ซึ่งจะให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังรวมสูงสุด สามร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสิบหก นิวตันเมตร โดยจะส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด ที่ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดโดยเฉพาะ ทำให้มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา เจ็ดจุดเก้า วินาที โดยจะมากับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นมาตรฐานทั้งสองรุ่นย่อย และจะมีโหมดการขับขี่เลือกทั้งหมด เจ็ด โหมดครับ ได้แก่โหมดปกติ โหมดสปอร์ต โหมดประหยัด โหมดพื้นหิมะ โหมดพื้นโคลน โหมดทราย และโหมด โฟร์ แอล ครับ โดย Tank สามร้อย Hybrid ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนั้น ก็จะมีได้หมด สอง รุ่นย่อยครับ คือรุ่น Pro และรุ่น Ultra โดยเคาะราคาอย่างเป็นทางการในรุ่น Pro ไว้ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนในรุ่น Ultra ได้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ทั้งนี้ครับ ลูกค้าสายออฟโรดคงต้องตัดสินใจกันเองว่าจะเลือกแบบไหนหรือรุ่นใด ให้ตรงตามบทนิยามของตัวเอง และรุ่นไหนจะคุ้มค่ากับการใช้ชีวิตประจำวันมากที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ